สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ สำหรับสวัสดีสำหรับวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณแม่คุณป้านะคะ มาชมคลิปกันเถอะนะคะ วันนี้ยังไม่ได้ลงเลย แล้วก็มาลงเอารอบเย็นของวันนี้นะคะ คลิปนี้นะคะมีสองผืนค่ะ แล้วก็ผืนนี้ผืนแรกเลยนะคะ เป็นพื้นสีม่วงที่ออกจะแบบม่วงม่วงแดงๆนะคะ แล้วก็เป็นผ้าย้อมด้วยสีธรรมชาตินะคะ ลายผีเสื้อ แล้วก็ขั้นเชิงขั้นบันไดนะคะ ก็จริงๆแล้วลายลายย้อมสีธรรมชาติแบบนี้จะเป็นสีที่แบบละมุนนะคะ เป็นสีที่ดูอ่อนหวานแล้วก็ละมุนนะคะ สีม่วงออกแดงอะค่ะ แล้วก็ผสมด้วยขั้นบันไดแล้วก็ผีเสื้อที่มีสีชมพูกับสีขาวนะคะ ก็ดูสวยงามละมุนจริงๆเลยค่ะ อ่อนหวานมากเลยนะคะ สำหรับผืนนี้แล้วก็ขั้นบันไดเนี่ยจะดูเป็นเป็นขั้นบันไดใหญ่นะคะ แล้วก็มีเชิงบายสีเชิงบนกับเชิงล่างนะคะ ผืนนี้อาบน้ำยาเรียบร้อยเลยค่ะ พี่ๆขานะคะ สวยดีจริงๆเลยค่ะ ย้อมสีธรรมชาติทำไมละมุนแบบนี้นะคะ อยากได้ไหมคะ พี่ๆอยากได้ก็รีบจองเลยนะคะ สนใจจองเลยค่ะ ตามเบอร์โทรนี้แหละ แอดไลน์คุยกันก่อนได้ค่ะพี่ก็เอ่อยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะซื้อก็ลองพูดคุยดูก่อนก็ได้อย่างเงี้ยค่ะนะคะ พี่ๆขาก็คุยมาตั้งนานนะคะ แจ็คลืมบอกไปว่าผืนนี้ทอแบบเหยียบเหาะนะคะ พี่ๆขาก็ถ้าเห็นลายชัดๆแล้วก็จะเห็นเป็นลายเหยียบเหาะนะคะ ดูสวยงามจ้า เรามาต่อกันผืนที่สองเลยนะคะ พี่ๆขา ผืนนี้นะคะเป็นไหมบ้านพุ่งยืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ พี่ๆ แล้วก็เป็นการทอแบบทอสอดริมบนล่างด้วยค่ะ แล้วว่าผืนนี้นะคะเรียกเป็นลายแมงมุมนะคะ พี่ออกเป็น พื้นสีแดงเข้มนะคะ แล้วก็ มี ตัวลายแมงมุมจะเป็นสีเหลืองนะคะ ผสมเขียวแล้วก็มีแดงคั่นอยู่ นะคะ ผืนนี้จะไม่มีเชิงบนค่ะ จะเป็นเชิงล่างอย่างเดียว แต่ว่าทอสอดริมทั้งบนทั้งล่างนะคะ เป็นไหมบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ พี่ๆ แล้วก็อาบน้ำยากันเรียบร้อยแล้วค่ะ ผืนนี้ สังเกตว่าถ้ามีลมเข้ามาในตัวหุ่นเนี้ยนะคะ จะทำให้ผ้าพริ้วดูสวยงามมากเลยนะคะ แล้วเนื้อผ้าก็ หนากลางนะ ขนาดหนากลางอะนะคะ พี่ๆ ก็โดดเด่นในเรื่องของเชิงด้านล่างด้วยเหมือนกันนะคะ พี่ๆ จะมีคล้ายๆตัวริมแดงประมาณสองนิ้วนะคะ อยู่ตรงเชิงบนกับเชิงล่างที่เป็นริมแดงอะนะคะ พี่ๆ ลายแมงมุมนะคะ เป็นลายเต็มตัวเลยค่ะ เป็นลายเต็มตัวไม่ อ่า หมายถึงว่าเป็นลายทั้งตัวเลยอย่างเงี้ยค่ะนะคะ นิ่มจริงๆนะคะ พี่ๆ ตัวนี้จะเป็นไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนเลย แต่ว่าเป็นการย้อมแบบย้อม อืม ย้อมเป็นสีเคมีค่ะนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ลายนี้ถูกใจพี่ๆบ้างไหมคะ ถ้าถูกใจก็แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ โทรมาคุยกับตั๊กได้นะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆชอบแบบลายเล็กๆนะคะ ก็ลายนี้ก็น่าจะเป็นลายเล็กๆที่เป็นแบบถี่ๆนะคะ ไม่ ไม่ใช่ลายใหญ่คือเต็มผืนอย่างเงี้ยค่ะ สนใจทักได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋า ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้คลิปแรกนะคะ ลงสองผืนค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ อย่าขอกำลังใจนะคะ ขอฝากพี่ๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมารับชมคลิปผ้าต่ออีกคลิปหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ รอแป๊บนะคะพี่ๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ